สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์ Toyota Wish นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ Q ครับ ตัวนี้เป็นตัว Sport Touring สอง นะครับ หรือตัวย่อว่า เอส ที ทู นะครับ ปี สองพันเจ็ด ครับ คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันเจ็ด นะครับ สีขาวมุกทั้งคันนะครับ นะครับ เป็นสไตล์ของตัว Sport Touring นะครับ สีขาวมุกล้อดำนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว คันนี้สวยงามมากๆนะครับ สีสันรอบคันโดยรวมเนี่ยสีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เรารับประกันการันตีให้ลูกค้านะครับ ในการซื้อขายได้ความสบายใจนะครับ คันนี้เก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆนะครับ เจ้าของเก่าได้ทำการเปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกแล้วนะครับ นะฮะตามอายุของเจ้า Toyota Wish นะครับ ซึ่งเราทราบกันดีนะครับว่าจะมีปัญหาในเรื่องของเกียร์ร้อนๆนะครับ ในช่วงของเครื่องเย็นๆนะครับ คันนี้เนี่ยหมดปัญหาไร้กังวลทั้งสิ้นนะครับ เกียร์ตอนเช้าสตาร์ทเครื่องเย็นนะครับ เข้า D เข้า R เดินหน้าถอยหลังได้ทันทีเลยนะครับ นะฮะคันนี้ช่วงล่างเงียบกริบนะครับ ตกหลุมไม่มีดังเลี้ยวสุดเพลาขับไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในสวยขีบแดงนะครับ สีดำเดินด้ายแดงมาจากโรงงานทั้งคันนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ วิทยุสองดินมีเนวี่โรงงานนะครับ เรียกได้ว่า เป็นรถ sport touring ที่ครบครันจริงๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัว ที่เดินทางไปไหนมาไหนทางครอบครัวนะครับ เดินทางได้หลายคนนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Toyota Wish คันนี้นะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ไม่ได้มากมายใดๆนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี และรถบอดี้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เรื่องของการเดินทางนะครับ สบายใจหายห่วงครับคันนี้เก็บงานเช็คระบบมาแล้วนะครับเพลา balance เปลี่ยนแล้วนะครับคอมแอร์เปลี่ยนแล้วนะครับคันนี้เราเก็บงานให้หมดอะไรไม่ดีนะครับ เราทำให้นะครับ นะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดสี่บานนะครับ ใช้งานระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับคันนี้ใช้งานได้ครบหมดนะครับ สวยงามมากครับดูภายในนะครับ นี่ครับท่านใดชอบนะครับนะฮะติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับคันนี้ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ ท่านใดที่ชอบนะครับยางคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไฟหน้านี่เราเปลี่ยนโคมให้ใหม่นะครับนะฮะ โคมเหลืองๆเราไม่ขายนะครับเราขายโคมใสๆสปอตไลท์ใสๆเลยนะครับคันนี้ไฟเดิมเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนี่สว่าง มากๆนะครับเดินทางที่มืดๆนะครับทางไกลนะครับสว่างจ้ามากๆนะครับ เครื่องยนต์เงียบกริบครับบอดี้สวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่ออย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะซื้อรถกับเราเราการันตีรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์โทรเข้าปรึกษาได้นะครับสนใจยังไงนะครับกดเบอร์โทรนะครับหรือแอดไลน์